สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ นะครับในช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์นะครับทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงก็จะมีในส่วนของตู้ อ่า สิบสองนิ้วเสียงกลางนะครับ เป็นตู้นะครับเสียงกลาง สิบสองนิ้วนะครับสามคูณสองนะครับใส่สิบสองนิ้วสามดอก แหลม ตองแปดนะครับสองดอกนะครับ ไม้อัดแท้นะครับเป็นตะแกรงฉีกนะครับ คลิปนี้ขอใบละนะครับ ใบละเก้าร้อยห้าสิบนะครับสวยๆเลยนะครับผม ใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นเสียงกลางสิบห้านะครับ ภายในก็จะเหมือนเหมือนกับตู้สิบสองนะครับ ก็จะเป็นสองคูณหนึ่งนะครับผมสองคูณหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมสองคูณหนึ่ง แหลมจะเป็นปากแต่นะครับ ปากแต่ นะครับ ตัวนี้ไม้จะ ชำรุดหนึ่งตัว นะครับในส่วนของการใส่ดอกสิบห้านะครับหนึ่งตู้นะครับมี ซี แถมให้นะครับเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ อ่า ขายถูกๆแล้วกันนะครับผม ก็จะมีตำหนิบ้างนะครับแต่ ไม้ก็ไม่ผุไม่บวมนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นไม้อัดแท้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สองใบ ขอใบละ หกร้อยห้าสิบนะครับผมขอใบละหกร้อยห้าสิบ ราคาไม่รวมส่งนะครับ แหลกไม้ตัวละสามร้อยนะครับผม ตัวล่างไม้ปาร์ติเกิลนะครับขนาด หก ยู นะครับตัวล่างเอาแค่สองร้อยนะครับเป็นไม้ปาร์ติเกิลใส่พวกเครื่องปรุงได้นะครับ แล้วก็จะมี สี่ ยู แล้ว สี่ ยู สาม ยู สอง ยู ประมาณนี้นะครับตัวละสามร้อยบาท นะครับ ไฟหลักสามหลอด พร้อมปลั๊ก หลักละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับมีสี เขียวเหลืองนะครับ ก็พวกสีขาวผสม เอ่อ ตัวนี้ก็มีนะครับ หลักละสองหลอดนะครับ หลักละสองหลอดก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับ หลักละ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้เบสนะครับ กระแทกข้างนะครับ สภาพสวยเลยทีเดียวแต่ว่าเป็นไม้ไม้สิบห้ามิล นะครับ ขอใบละหกร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผม ข้างหลังมีสเปคคอนนะครับ มี ขอบกันกระแทกให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เสียงกลางสิบห้านะครับ หนึ่งคูณหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ไม้ไม่ผุไม่บวมนะครับ ใบละห้าร้อยนะครับผม ใบละห้าร้อยบาท เป็นไม้อัดแท้นะครับ มีขอบเหล็กให้ ส่วนตัวนี้เป็นตู้เบสกระแทกข้างเหมือนกันนะครับ เหลืออยู่สองใบนะครับ คู่นี้เอา ไม้ดีนะครับ ไม้ดีอยู่ ก็มี แตกบ้างนะครับ มีแตกบ้าง ตามสภาพ คู่นี้เอา เอ่อ ใบละห้าร้อยก็พอนะครับผม ใบละห้าร้อย ต่อไปเป็นตู้เสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นปากโหลดนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า ก็ถ้าไหนสนใจนะครับ ก็เดี๋ยว ทักมาก็ได้ มันจะเป็น เหมือนกลางแฝดนะครับ ก็ใส่ดอกสิบสองคู่หนึ่ง แล้วก็จะมีในส่วนของปากลายเล่ ที่เป็นแหลมนะครับ ขายถูกๆนะครับ เนี่ย ไม้ยังดีๆอยู่นะครับ ก็ หมดนี่เอา คือใส่สิบสองได้สี่ดอกนะครับ แหลมสองนะครับ ไปทำสี่คูณสี่ได้ ขอคู่ละ พันห้าร้อยบาทก็พอนะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เสียงกลาง สิบห้า นิ้วพร้อมดอกโครงปั๊มนะครับ เสียงดี มีสองตู้ นะครับ แหลมก็เป็นตองแปดนะครับ ดอกโครงปั๊ม ใบละพันห้านะครับผม ผมเลือกใบดีๆ เพื่อมาใส่ ดอกให้เลยนะครับ สองตู้นี้สภาพดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เสียงกลาง สิบห้า นิ้วก็เหลือ อีกหนึ่งคู่ คู่นี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีไอ้ที่เสียบสายลำโพง ใบละห้าร้อยบาทนะครับผม คลิปสั้นๆประจำวันนี้ สวัสดีครับ